ยำมะม่วงหนังหมูมะพร้าวคั่ว เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยพื้นบ้านของภาคเหนือ นิยมทำในเฉพาะโอกาสพิเศษ หรืองานเลี้ยงแขก เพราะมีขั้นตอนการทำที่ซับซ้อนและใช้เวลานาน เมนูนี้ของป้าโย้งจะทำขายเฉพาะที่กาดหล่ายต้าเท่านั้น ยำมะม่วงหนังหมูมะพร้าวคั่ว เป็นเมนูที่รวมวัตถุดิบพื้นบ้านไว้อย่างชาญฉลาด มะม่วงดิบเปรี้ยวจี๊ดจากต้นข้างบ้าน คลุกเคล้ากับวัตถุดิบที่หาได้ในครัว เป็นอาหารว่างเพื่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ วัตถุดิบสำคัญได้แก่ มะม่วง มะพร้าวคั่ว ถั่วลิสง หอมแดง หมูกุ้งรวนสุก หนังหมูต้มกรอบ พริกแห้ง พริกป่น น้ำตาล และใบชะพลู วิธีทำยำมะม่วงหนังหมูมะพร้าวคั่ว นำส่วนผสม มะม่วงฝอย หมูกุ้งรวนสุก หนังหมูต้ม มะพร้าวคั่ว ถั่วลิสง พริกป่น มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำตาลเพื่อให้รสออกหวานเล็กน้อย โรยหน้าด้วยหอมแดง และคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ พร้อมรับประทาน ห่อด้วยใบชะพลูแบบพอดีคำ เสิร์ฟเป็นอาหารว่างจานพิเศษที่ใครได้ลองก็ต้องติดใจ
เมนูยำมะม่วงหนังหมูมะพร้าวคั่ว เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราที่คิดค้นเมนูนี้สำหรับเป็นเมนูเรียกน้ำย่อย หรือเป็นเมนูอาหารว่างนะคะ สำหรับผู้คนที่เบื่ออาหาร ทานอาหารไม่อร่อย เมนูนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ เราจะมีขายทุกวันพุธตอนเย็นนะคะ ที่กาดแลงหล่ายต้า ถนนสายในแม่ต๋ำสายในนะคะ ตำบลแม่ต๋ำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ท่านมาพะเยารับรองได้กินเมนูนี้ทุกวันพุธแน่นอนนะคะ เราจะอนุรักษ์เมนูไว้ให้สืบสานลูกหลานเราได้คงอยู่กับชาวเมืองพะเยาตลอดไปค่ะ